กลับเข้ามาช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ ว่ากันด้วยเรื่องคาร์ม็อบเมื่อวานนี้ขอความกรุณาคุณผู้ชมทุกท่านนะ จะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงเนี่ยใช้ถ้อยคำในการแสดงความคิดเห็นแบบสุภาพไม่หยาบคายนะคะ ใครที่มาแบบกะลงกะลาอะไรแถวนี้เดี๋ยวให้คุณโก้แบนให้นะ
ครับ
บอกไว้เลยนะ
ครับ
ไปดูเหตุการณ์กันค่ะ เมื่อวานนี้เนี่ยกลุ่มคาร์ม็อบนะคะ นัดรวมตัวกันที่แยกราชประสงค์ช่วงบ่ายนะคะ ก็มีสื่อมวลชนนะไปรอทำข่าวกัน เมื่อวานเนี่ยเป็นการนัดชุมนุมของกลุ่มธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะคะหัวขบวนอยู่ที่หน้าเกสรพลาซ่าค่ะ แล้วก็ตั้งขบวนจะเคลื่อนไปตามถนนเพลินจิตนะคะ ตอนแรกเขายังไม่บอกว่าเขาจะไปไหนกันบ้างนะ ซึ่งเจ้าหน้าที่เองเนี่ยก็พยายามเขียนใบสั่งค่าปรับอะไรต่างๆ เพราะว่ามันจอดไม่ได้ถูกไหมล่ะ ก็เจ้าหน้าที่ก็ ไปปฏิบัติหน้าที่ แน่นอนมวลชนที่ไปรออยู่จำนวนนึงเขาก็ไม่พอใจนะคะ
ครับ
คือรถที่ไปร่วมบางคันก็แสดงสัญลักษณ์ชัดเจนเลย บางคันก็ไม่ได้แสดงสัญลักษณ์แต่ว่าก็กดบีบแตรตลอดเวลาแล้วก็ชูสามนิ้วนะคะ
อืม
ช่วงบ่ายสองค่ะ กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยเคลื่อนจากแยกราชประสงค์ไปทางเพลินจิตนะคะ จุดหมายแรกประกาศเลยว่าจะไปที่อาคารซิโนไทยทาวเวอร์ที่เป็นของนายชวรัตน์ เอ่อ ขออภัยนายอนุทินชาญวีรกูลชวรัตน์นั่นคุณพ่อขออภัยในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยค่ะ แล้วก็ใช้ถนนสุขุมวิทในการเคลื่อนไปเลี้ยวซ้ายผ่านแยกอโศกนะ บอกจะไปที่หน้าซิโนไทย แกนนำบนรถขยายเสียง คือเมื่อวานนี้รุ้งไม่ได้ไป แต่รุ้งเนี่ยสั่งการผ่านผ่าน
ครับ
Facebook ผ่านระบบออนไลน์ไป
อืม
แกนนำไม่มีใครไปชัดเจนนะคะ
ครับ
แล้วก็ไปที่ซิโนไทยจุดแรกเนี่ยเขาก็บอกว่าวันนี้ทำตัวเอ่อทำกิจกรรมคือไล่ทรราชนะคะ แล้วก็เคยเปิดศึกกันไปแล้วครั้งหนึ่งนะ เมื่อ เจ็ด สิงหาคม จากนั้นเขาก็อ่านแถลงการฉบับที่สองบนรถนะคะ ว่าจะไปไหน แต่ว่าไอ้ที่ไปที่หน้าอาคารตึกซิโนไทยเนี่ย
ครับ
เขาเอาเลือดหมูอ่ะคุณโก้เอาไปสาดที่นั่นนะคะ
ครับ
ก็เหมือนตอนนั้นเมื่อปีห้าสามที่เคยเอาเลือดไปสาดที่หน้าบ้านคุณอภิสิทธิ์หรือว่าที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะ
อืมๆ ครับ
แล้วก็มีการเอ่อเอาเลือดเนี่ยไปสาดที่หน้ารูปคุณอนุทินชาญวีรกูลด้วย
ครับ ครับ
หลังจากนั้นค่ะ
อ่ะ ผมเพิ่มเพิ่มนิดนึงละกัน
แถลง
กิจกรรมที่หน้าตึกชิโนไทยนะครับ มีการเอาหุ่นขนาดเล็ก
ค่ะ
เป็นตัวแทนผู้เสียชีวิตจากการได้รับวัคซีนไปโปรย แล้วก็ติดป้ายข้อความกำกับการเสียชีวิตนะ
ค่ะ
มีการพ่นสีถ้อยคำหยาบคายขึ้นไปบนป้ายหน้าตึกอะไรอย่างไร
อือฮึอือฮึ ค่ะ
แล้วก็นั่นแหละก็บีบแตรตะโกนเสียงดังด่าว่ารัฐบาลแล้วก็บุคคลที่เกี่ยวข้องกันไปตลอดทางนะครับ
ค่ะ
อืม
จุดที่สองค่ะ ไปที่บ้านพักของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะคะ อยู่บนถนนพระรามเก้านะคะ คือไปถึงเนี่ยก็คือที่หน้าธรรมนัสกรุ๊ปนะคะ มีการเอาหุ่นที่จำลองเป็นศพมัดผ้าขาว แล้วก็มีเลือดสีแดงคล้ายรอยเลือดนะคะ เอาไปทิ้งไว้ที่ใต้สะพานข้ามแยกนะคะ ว่ากันว่าจุดนี้เนี่ยก็มีความชุลมุนชุลเกพอสมควรนะคะ เพราะว่าไอ้ซอยที่เข้าไปเนี่ยมันเป็นซอยแคบ แล้วมันก็เป็นย่านชุมชน หมายถึง บริษัทธรรมนัสกรุ๊ปนะคะดังนั้นการที่มีขบวนรถจักรยานยนต์เข้าไปในบริเวณดังกล่าวเป็นจำนวนมากแล้วเขาก็บีบแตรด้วยเนี่ยอาจจะสร้างความรบกวนให้กับประชาชนในละแวกนั้นแกนนำเนี่ยก็ขอโทษไประหว่างทางนะคะก็ขอโทษไปทำกิจกรรมกันไปว่ากันว่าตรงนั้นเนี่ย มีจุดชุลมุนขึ้นเล็กน้อยก็คือตรงบริเวณใต้แยกสะพานข้ามนะคะใต้สะพานข้ามแยกเนี่ยมีเสียงคล้ายประทัดดังขึ้นแล้วก็มีการปะทะคารมกันระหว่างผู้ชุมนุมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนอกเครื่องแบบแต่ว่าไม่ได้มีสถานการณ์บานปลายใดๆค่ะหลังจากนั้นจุดที่สามค่ะก็จึงไป
ครับ ครับ
ไปรวมตัวกันที่หน้า King Power นั่นเองนะคะซึ่งเหตุผลที่ไปในจุดนี้เนี่ยมีการรายงานค่ะว่าตอนช่วงชุมนุมเมื่อเจ็ดสิงหาคมเนี่ยได้อนุญาตให้ตำรวจควบคุมฝูงชนเข้าไปกบดานที่ King Power ดังนั้นเนี่ยกลุ่มผู้ชุมนุมเขาก็เลยมุ่งหน้าไปยังถนนซอยรางน้ำนะคะที่เป็นที่ตั้งของ
ครับ อืม
King Power ปรากฏว่ามีผู้ชุมนุมส่วนหนึ่งเขาเคลื่อนไปข้างหน้าได้แล้วแต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยอยู่ตรงเส้นดินแดงใกล้กับวิภาวดีนะคะก็ถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนสกัดไว้ด้วยการยิงกระสุนปืนขึ้นฟ้าแต่ว่าไม่ได้มีรายงานผู้บาดเจ็บ
ครับ
แกนนำจัดกิจกรรมที่หน้า King Power เป็นสัญลักษณ์การขับไล่รัฐบาลจากนั้นก็มีการยุติประกาศยุติการชุมนุมเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีนะคะแม้ว่าจะไม่ได้ทำครบทั้งหมดตามที่เขาตั้งใจเอาไว้แต่ว่าทางเพจธรรมศาสตร์และการชุมนุมก็บอกว่าจะเดินหน้าทำกิจกรรมขับไล่รัฐบาลต่อไปนะคะ
ครับปัญหาก็คือหลังจากที่มีการประกาศยุติการชุมนุมจาก Facebook ของเพจแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะครับ
ทีนี้พอสั่ง ค่ะ
มวลชนที่อยู่บริเวณสามเหลี่ยมดินแดงเนี่ยยังไม่เดินทางกลับนะ
ค่ะ ค่ะ
บางส่วนพยายามจะบุกไปบริเวณหน้ารหนึ่งรอซึ่งก็เป็นค่ายทหารที่ตั้งของบ้านพักพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ
ค่ะ
ทำให้ไปปะทะกับเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนในช่วงเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาเศษ เอ่อมีการใช้ประทัดยักษ์จากฝั่งผู้ชุมนุมนะ ก็มีเจ้าหน้าที่บาดเจ็บไปบางส่วน มีทั้งการปาก้อนอิฐเข้าไปในแนว เข้าใส่เจ้าหน้าที่จนสุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็ต้องตอบโต้ด้วยการใช้แก๊สน้ำตานะครับ ก็ปะทะกันอยู่สักระยะหนึ่ง ก่อนที่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยจะถอยออกมาจากบริเวณตรงนั้น แล้วก็กรูกันเข้าไปทุบทำลายป้อมตำรวจจราจรบริเวณแยกดินแดง แล้วก็มีบางส่วนที่ไปจุดไฟเผาให้ป้อมจราจรใต้ด่วนตรงนั้นเนี่ยได้รับความเสียหายนะครับ
ค่ะ
นอกจากการเผาป้อมจราจรใต้ทางด่วนบริเวณดังกล่าวแล้วนะครับ รายงานอีกจุดหนึ่งช่วงประมาณทุ่มเศษๆเป็นป้อมตำรวจจราจรบริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิก็เกิดไฟไหม้ขึ้นเช่นเดียวกัน ในขณะที่การปะทะกันของกลุ่มผู้ชุมนุมบริเวณสามเหลี่ยมดินแดงยังคงดำเนินอยู่นะครับ แต่เหตุการณ์หนึ่งที่หลายคนพูดถึงค่อนข้างมากเมื่อวานนี้ก็คือคลิปในจังหวะที่เจ้าหน้าที่ ควบคุมฝูงชนที่อยู่บริเวณสามเหลี่ยมดินแดงเนี่ยพยายามจะตั้งแนวประจันหน้ากับกลุ่มผู้ชุมนุมนะแล้วอยู่ๆมีเจ้าหน้าที่รายหนึ่งทรุดลงไปเนื่องจากถูกอาวุธปืนยิงเข้าใส่ได้รับบาดเจ็บนะครับแล้วก็ต่อมาถึงจะทราบว่าถูกอาวุธปืนเป็นกระสุนจริงคือรอบก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นอาวุธปืนไทยประดิษฐ์เป็นหัวลูกกรดยิงเข้าใส่ที่ท้ายทอยนะแต่ว่าเมื่อวานนี้เป็นกระสุนจริงยิงเข้าใส่บริเวณขาของเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็มีรายละเอียดของตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บเพิ่มเติมมา
อือฮึ ค่ะ อือฮึ ค่ะ อือฮึ
คลิปนั้นส่งต่อกันอยู่ในโซเชียลมีเดียหลายหลายช่องทางนะแล้วก็ถ้าได้มีโอกาสเปิดเสียงฟังเนี่ยจะมีเสียงตัดพ้อของทางเจ้าหน้าที่ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่
ทวิตเตอร์ของคุณโบณัฐฐามหัฒนานะครับเมื่อวานนี้ทวิตข้อความหลายข้อความหนึ่งในนั้นเนี่ยเขียนเป็นภาษาอังกฤษ พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานที่บอกว่าตำรวจเนี่ยเรียกนักข่าวไปถ่ายว่าเนี่ยคนโดนยิงมาถ่ายบ้างสิคือทำนองว่า
อือฮึ
เจ้าหน้าที่ตัดพ้อว่าสื่อเนี่ยไม่ค่อยจะนำเสนอความสูญเสียของทางฝั่งเจ้าหน้าที่บ้างเลยคุณโบณัฐฐาก็เลยทวิตข้อความเป็นภาษาอังกฤษรายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าก็มีตำรวจถูกยิงจริงๆนั่นแหละแล้วคุณโบก็บอกว่าหลายสื่อก็ลงตรงกันนะว่ากระสุนปืนเนี่ยก็มาจากทางทิศทางฝั่งผู้ชุมนุมแล้วก็พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเรื่องของการทำลายทรัพย์สินของทางราชการโดยเฉพาะยิ่งป้อมตำรวจบริเวณนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
เอ่อเนี่ยแหละก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ในภาพรวมช่วงดึกประมาณสามทุ่มทางบชน.มีการสรุปเหตุการณ์เบื้องต้นว่ามีเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บมากน้อยแค่ไหนอย่างไรทั้งหมดหกท่านด้วยกันนะครับสิบตำรวจตรีฉัตรเนตรจรัสถาวรพงศ์อันนี้เป็นแผลถลอกหน้าแข้งด้านซ้ายจากสะเก็ดประทัดหรือว่าสะเก็ดระเบิดนะคนที่สองสิบตำรวจโทสุภเกียรติวงปัญยองอันนี้โดนสะเก็ดระเบิดเช่นเดียวกันเป็นแผลบริเวณต้นขาขวายาวประมาณสามเซนติเมตรคนที่สามสิบตำรวจเอกพริยะชารีเคลือนะครับผิวหนังแสบร้อนบริเวณเท้าซ้ายเนื่องจากโดนยิงพลุเข้าใส่แล้วก็มีน่าจะเป็นระเบิดปิงปองด้วยนะครับสิบตำรวจโทวัชรนันท์ชาวยองบาดแผลถูกรอยกระสุนบริเวณต้นขาซ้ายกระสุนปืนเนี่ยยิงเข้าไปอันนี้แหละที่โดนยิงในขณะที่ตั้งแถวควบคุมฝูงชนรายที่ห้าสิบตำรวจตรีศิรภพโสเกตบาดเจ็บเหนือหัวเข่าด้านซ้ายเนื่องจากโดนก้อนหินปาแล้วก็รายที่หกดาบตำรวจสุพจน์แสงสมเรืองแน่นหน้ามีอาการแน่นหน้าอกแล้วก็แสบมือซ้ายเนื่องจากถูกสะเก็ดพลุนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็มีการควบคุมผู้ที่ เอ่อ ผู้ที่กระทำผิดต่อหน้าเลยเนี่ยได้ หก รายด้วยกันนะ แล้วก็ยึดจักรยานยนต์ได้เกือบ หนึ่งร้อย คันนะคะ ส่วนความคืบหน้าอื่นๆว่าตกลงแล้วเป็นปืนจริง
ครับ
อาวุธปืนจริงหรืออะไรยังไงเนี่ย วันนี้คงจะมีรายละเอียดตามมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ
เพราะเดี๋ยวเขาจะนัดชุมนุมอีกครั้งหนึ่ง สิบห้า สิงหาคม แต่นั่นเป็นกลุ่มณัฐวุฒิกับไทยไม่ทนนะคะ
เอ่อล่าสุดเข้าใจว่าวันนี้มีนัดเพิ่มเติมด้วยนะ
อืม
เข้าใจว่ามีนัดเพิ่มเติมแต่ยังไม่แน่ใจว่าจะไปจุดไหนอะไรอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมเช็คข้อมูลเพิ่มเติมให้อีกทีละกันครับ
เอาเข้าไป ค่ะ มีคนบอกว่าอ่านดิฉันอ่านข่าวไม่เป็นกลางไม่เคยเป็นกลางอยู่แล้วค่ะอันนี้อาจจะเพิ่งเข้ามานะไม่เคยเป็นกลางอยู่แล้วค่ะยินดีต้อนรับนะคะเพราะว่าอันไหนถ้ามันไม่ถูกต้องจริงๆอย่างเมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวเราไปได้คลิปมากรณีที่
ใช่ ครับ ครับ อืม
กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยไปทำลายกล้องวงจรปิด
ก่อนที่จะเผาอะนะเออ
กล้องซี ซี ทีวี ก่อนที่ก่อนที่จะมีเหตุการณ์เผาป้อมที่ตรงสามเหลี่ยมดินแดงตามมาตรงนี้
ครับ
แล้วก็ยังมีคลิปของนักข่าวช่องเนชั่นที่เขาพยายามจะห้ามกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะว่าไม่ให้ทำลายไม่ให้ทำลายป้อมเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะเป็นคดีความตามมาผู้ชุมนุมก่อนหน้านี้เขาก็เชื่อนะคุณโก้แต่พอหลังจากนั้นก็คืออย่างที่เห็นคุมกันไม่อยู่คุมกันไม่ได้นะคะ
ครับ ครับ
ก็เดี๋ยวรอ
เดี๋ยววันนี้ต้องรอติดตามการแถลงรายละเอียดอย่างเป็นทางการเพิ่มเติมอีกทีถึงภาพรวมการชุมนุมที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับตอนนี้หมดเวลาของรายการแล้วก็ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมเราสองคนลากันไปก่อนสวัสดีครับ
อืมอืม ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ